มึงอยู่กับเขาอย่าให้มึงมีความสุข คือมันสิเป็นจังซี่เด้อลูกของพระเอกมันต่อ เออ กาสีกูขอสาบขอแซงมึงมึงอยู่กับเขามึงอย่ามีความสุขมันจะเป็นจังซี่เด้อครับ
เออ
คัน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 บ่ได้สำเนียงกับกาสี มันมันสิคนละอย่างเด้กาสี มึงอยู่กับเขา มึงใหญ่มีความสุขอีผู้หญิงสองใจอีโมลากาจีมันสิเป็นจังซี่เด้นี่คือเสียงธรรมดาเสียงไม่ใช่เสียงหมอลำถ้าเสียงพระเอกเนี่ยกาสี เอออีผู้หญิงสองใจอีผู้หญิงกาจีมึงอยู่กับเขามึงใหญ่มีความสุข เออกูขอสาบขอแซงมึงมันจะเป็นลักษณะนี้คนคนละอย่างนี่ลูกสำเนียงมันเป็นคนละอย่าง เออ ตหนูหนูต้องเข้าใจ แต่อย่าท้อหนึ่งท้อแต่อย่าถอยเขาบอกว่าท้อแต่ถอยอย่าหยุดค้นอย่าหยุดสงสัยอย่าหยุดค้นหาแล้วมันจะเจอ อืม
อุ้ยคมคัก
เออถ้าคุณหยุดอ่ะ
อย่าหยุดสงสัย
คือปัญหาเนี่ยปัญหามันมีมีสองอย่างหนึ่งคุณจะแก้หรือหรือคุณจะอ่าอยู่จะคุณจะตัด ตัดตัดกับแก้มันคนละอย่าง แก้นี่เราจะแก้ยังไง คือตัดนี่คือข่อยบ่เอาไหม ไปเลยไหมคือจบเลย เออตัดปัญหานี่คือแก้ปัญหานี่เราจะแก้ยังไง แก้แบบไหนแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ต้องแก้สองคนแก้สามคนหลายๆเดี๋ยวมันก็จะดีเอง
อืม
แต่ว่าคุณท้อแต่คุณอย่าถอย แค่นั้นเอง ปัญหามันแก้มันมันได้นิดเดียวคือสำเนียงอ่ะ พระเอกเฮาเฮาฟังเบิ่งอ่ะ เขาเขาเว้าโศกเขาเว้าจังไหน คือ คือพระเอกเนี่ย มันต้องเฮ็ดให้เขาเรียกตัว
อ่า
คือสำเนียงเนี่ยให้ก็จริงแต่ว่าสำเนียงอ่ะมันก็ยังเป็นพระเอกอยู่ กาสี ขอสาบขอแซงมึง มึงอยู่กับเขามึงใหญ่มีความสุขอีผู้หญิงกาอีผู้หญิงกาจีอีผู้หญิงหลายใจเออ กูขอสาบขอแซงมึงสิเว้าไปยังไงกันได้ลูกคือเฮาเครียดไหมแต่ว่าอย่าลืม ทิ้งสำเนียงพระเอก แค่นั้นเอง คันคันธรรมดาอีกาสี กูขอสาบขอแซงมึงคืออันนี้พูดธรรมดาแต่พระเอกเขาจะไม่พูดอย่างนั้นพระเอกเขาว่าอีกาสี คันธภาขอสาบขอแซงมึง อีผู้หญิงกาจีอีผู้หญิงหลายใจ เออมันมันจะคนละอย่างนะครับมันมันจะคนละอย่างคนละสำเนียงนั่นคือให้ก็จริงแต่ว่ามันจะมีความนุ่มนวลของพระเอกอยู่ในนั้นเออ มันมันจะมีความสำเนียง
อืม
แม่ครับ ต่อไป ต่อไปแม่บ่ต้องมาหาคันธภาอีก เพราะว่ามืออื่น เขาสิเอาคันธภา
อืมพระเอกอะ
ไปประหารครับแม่เนี่ยคือมันจะเป็นเสียงทำนองพระเอกเลยเออ คันบ่แม่นทำนองหมอลำเนี่ยแม่ครับ มืออื่นแม่บ่ต้องมาหาคันธภาเด้อมืออื่นเขาจะเอาคันธภาไปประหารมันคนละอย่างนะครับ พูดก็จริงพูดก็จริงแต่ว่าสำเนียงคุณน่ะ คันเฮาอินจังเสียแม่ครับ แม่บ่ต้องมาหาคันธภา เพราะว่ามืออื่น เขาจะเอาคันธภาไปประหารครับแม่เนี่ยมันจะซึ่งในน้ำตานี่มันสิออกมาเลยออกโดยอัตโนมัติ ยังพ่อเนี่ย คันคันเฮ็ดน้ำตาให้ยังเสียเฮาเฮาคิดเศร้าเลย เฮาคิด บ่อยากเว้า คันเว้าไปน้ำตาบ่สิไหลเสียมันมันจะออกมาของอัตโนมัติอ่ะเอออัตโนมัติของมันเลยเออ
อัตโนมัติ <laughs> อัตโนมัติว่าติดตลกเนาะ
น้ำตาน้ำตามันสิออกเลย
<laughs>
อัตโนมัติโอ้อัตโนมัติ มันจะคนละอารมณ์อ่ะอารมณ์เวลาวันเวลาเศร้ามันคนละอย่างเลยลูก
เออ อืม
เวลาเศร้ามันคนละอย่าง กาสี ข่อยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าเจ้าสิเฮ็ดกับข่อยได้ปานนี้เหลือแฮงข่อยฮัก ข่อยถนอม
อืม
ข่อยแคร์เจ้าทุกอย่าง เจ้าจั่งใดจั่งมาหักหลัง ต่อไปกูขอสาปขอแช่งมึง
สาบแซ่พระเอก
เออเออสาปแช่งเมียเด้
แบบพระเอกดิ
เออ ขอสาปแช่งมึง มึงอยู่กับเขามึงอย่ามีความสุขอีผู้หญิงกากี
มึงตกนรกทั้งเป็น
อีผู้หญิงหลายใจเออ มันมันสิเป็นจังซั่นนี่ครับอารมณ์นี่แม้สิให้แม้สิให้มันยังมีอารมณ์ของอ่าคำสำเนียงของพระเอกอยู่
อืม
เออพยายามพยายามปรับเอาดูปรับเอา
อันนี้คือคือคำสอนของพ่อวีวีของพ่อหวินของแม่ลินเป็นตาตลกเด้สอนได้พ่อ
อืม
อันอย่างก็แต่ละคนมีหน้าที่อย่างก็
<laughs> อ่ามี หมอลำทุกศิลปินทุกอย่างทุกแขนงเนี่ย
เออ อืม
มันจะดีอยู่สี่ตัว
ตัวใดแน่
หนึ่งพระเอก
อืม
สองนางเอกสามตัวโกงสี่ตัวตลก
แต่ละคนเห็นหน้าที่หยัง
ศิลเอ่อแต่ละคนเนี่ยเอาพระเอก
จ้ะ
เฮ็ดให้คนฮัก เฮ็ดให้คนสงสาร นางเอกก็คือกันตัวโกงคือเฮ็ดให้คนซัง
อืม
ตัวตลก เฮ็ดให้คนหัว
อืม
ศิลปินทุกแขนง ตลก จะเล่นยากที่สุด
อืมเป็นศาสตร์ที่ชีวิตเรียนยาก
เอา เพราะว่า พระเอกเขาล่ำแล้วก็แล้วนะครับ
เออเขามีบทตายตัวเนาะ
เออเขาเขาล่ำแล้วก็แล้วตัวขวงก็ให้แล้วก็แล้วตัวตลกเนี่ย
อืม
เว้าปั๊บเจ้าต้องหัวเด้
เออ สถานการณ์เนาะ
เออ เขา ถ้าเอ่อตัวตลกเนี่ยเขาต้องใช้จิตวิทยามาก คือทุกศิลปินทุกแขนงอ่ะตลกจะเล่นยากที่สุด
แม่นศิลปะ
คือคันคันมวยภาษามวยเขาบอกว่าต่อยให้มีอาการ
อืม
บ่ต้องบ่ต้องให้บ่ต้องนอก ตีเขาไม่เอา
<laughs> นี่นี่ นี่
โอ้ฟองเนี่ยผมพี่ไอ้มึงเนี่ยนี่
เออ
ทะลึ่ง
สู้ๆค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจนะคะ
นั่นล่ะ
คนถามเบื้องหลายอยู่เด้อเต็ม TikTok อยู่มีแต่ตาฟอดตาฟอด
คือคือพ่อว่าล่ะลูกมันมันสำเนียงครับ พยายามสำเนียงเฮาเบิงเฮาเบิงเฮาเบิงก็ออกเฮาเฮาเบิงเพราะว่าหนึ่งอารมณ์ พยายามเฮาใส่อารมณ์ คือท่อท่อบ่ได้เนี่ยท่อหนูปั๊บนี่หนึ่งจิตของเราเนี่ย ถ้าเขาท่อปั๊บมันจะพาเขาไปเลยเด้
อืมก็ต้องสู้สิ
เขาจะพาไปเลย เราจะท้อเอออันนี้กูเฮ็ดบ่ได้อันนี้เฮ็ดบ่ได้อ่ะมันจะพาหนูไปเลย
อืม
อืม
ยังมองมองตอนกันบ่หลายวันลูกสิติว
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องใช้เวลาไงใช้เวลา
สั่งแล้ว
กว่าพ่อหวินสิเป็นพ่อหวินมื้อนี้อยู่ระเบียบสามสิบกว่าปี
เออ
จังจังมาเป็นมื้อนี้มาพอมาเห็นเวทีอยู่ห้าปีพุ่นเนี่ย
ที่
เออไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราปุ๊บเนี่ยจะมาสายนี้ไง คือเราเป็นคนสร้าง พอเห็นตั้งแต่เวทีเห็น รวดลอยสิบแรงขั้นเดียวพุ่น
ช่วยด้วย กลัวอีนี่ก็ได้
นั่นแหละไม่ไม่ใช่ว่าหนูจะมาปั๊บเนี่ยหนูจะอันนั้นเลย มันต้องใช้เวลาลูกใช้เวลา
เราต้องมีครั้งแรกเสมอ
เอาเขามานับร้อยก่อนดิเขานับหนึ่งก่อนดิเรานับหนึ่งก่อนจากสุดท้าย
เอา
เอาโอ้ยหามเลย ไปน้ำเขาโอ้คนละแบบ
คือแบบ
มุกเครื่องไหม
อุ้ยมุกเข้ามาจากว่าคาเฟ่ครับ
ยายสามาแม่แม่ยายสา
เนี่ยสา
เอา สุดท้ายดิสาก็ได้ออกดิ
ไปไหม สาเอาออกกันจะออกตัว
ขอบคุณค่ะ
ครับลูกครับครับ
ขอบคุณค่ะ